ทำให้นะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะยายนางไม่ได้ไปทำอะไรยังไง
เกิดอะไรขึ้นทำไมนางวันนี้
มีไง
ไม่ได้ไปทำงานบ่ยายนาง
ยายนางเจ็บมือนี่ยายนางจะไปหาหมอด้วยตอนถีบจังหน่อยนี่เนี่ย
เจ็บมือบ่
โอ
เจ็บ้คอเนี่ยมันเหยียดบ่ได้จ้ะอะไรเนี่ย
เจ็บมือ
จะไปหาหมอ
จะไปคลินิกตอนนี้มันเหยียดบ่ได้เลย
เอา
อ๋อหมอมันอัน
มันเส้นนี้
มือมือเหยียดไม่ได้
มามาเอากระสอบยังหนีเอาลงก่อน
มันเหยียดบ่ได้ เส้นเจ็บจ้ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่นะมีนี่งานจำแบบนี้
กระสอบอะไรเนี่ย
เก็บ
มันจะเหยียดออกหนึ่งใช่ไหมมันไม่ออกเลยนะ
อ๋อแกบ
มันไม่ออกบ่
เออมันเกียงมันตึงจนล็อกนะ
งู
นิ้วล็อก
นิ้วล็อกยายนาง
เฮ้ยไม่ใช่เป็นเพราะผสมปูนเมื่อวานนี่เหรอ
หม้อล่ะเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วนะยายนางก็กินยาพาราไว้กินยาแก้เส้นไว้มันก็บ่หาย
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้วันนี้ยายนางจะไปคลินิกหาหมอ
ไปคลินิกเอาเงินใส่เห็นว่าเมื่อวานเงินเหลือสองร้อย
อืม
นี่นะยายนางไปยืมเขาเจ๊หญิงมาร้อยหนึ่ง
โอ้ย
นี่นะ
เอาอีกแล้ว
ไปยืมเข้ามาร้อยหนึ่ง
จ้าจ้ายายนางไปยืมมาร้อยหนึ่งนี่ จะไปหาหมอซื้อยากินก่อน
อืม
แล้วมันมันเจ็บไหม
เจ็บเดี๋ยวเนาะ
มันเจ็บอยู่ตอน
นี่เจ็บตรงเจ็บตรงนี้นี่
อื
เจ็บเส้น
ม
จักรยาน
อืมคุณยายก็
อะไรเนาะบวม
อืมมันบวมนี่ตรงนี้ยายเจ็บยายจะหยุดก่อนไปซื้อยาจะได้ไปยืมกับคนที่ไปทำงานด้วยกันนี่เขาให้ร้อยนึง
เอาอันนี้คือไปยืมเงินกับเพื่อนเพื่อนร่วมงาน
ไปยืมเงินมา
จ้า
ก็ให้มาร้อยหนึ่ง
จ้า
นี่ใน เอฟ ซี
แต่เอายังมานี่บัดนี้
ที่แจกมันหนึ่งไม่ใช่ไข่เจาะไก่ แมวมันกินไก่หน่อยยายนาง
กินเบิดเลย
กินไปกินตัวนึงเมื่อคืนนี้มันมีวันนอนเห็นบ่ยายนางกำลังเห็ดขอกมันนี่นะ
โอ้
จ้ะ
เอาแกบมาทำให้
เอาเจ็บ
เอาแกบไปเอา
ใส่ของให้
ไก่
แกบมา
มันก่อน
ทำที่นอนให้ไก่
ให้เตรียมที่นอนให้ไก่
อืม
มันจะเหลืออยู่
อืม
เอาไปซื้อไปหาแกบมาทำที่นอนให้ไก่
เจ็ดตัว จ้ะ
ซื้อบ่หรือขอเพิ่นนี่อ๋อยานว่าได้ซื้อ
ขอเพิ่น เออเห็นที่นอนให้ไก่ก่อน
อืม
เขาเราเข้าใจว่ายายนางไปทำงานวัน
ครับ
อืม
นี้เราไม่เห็นมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็นเนาะ
หมอ
ก็เลยโผล่มาเอ้า สรุปก็คือปวดนิ้วนิ้วมัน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 ไม่ค่อยไปตามคำสั่งเราเท่าไหร่
มันล็อก จ้ะมันเจ็บนี่นะมันมันเจ็บนี่ไงมันเหยียดนี่นะ
แล้วก็มันก็ปวดเนาะ
อืมอืมกึกกึกกึกเนาะ
บ่ได้โกหกไหนนี่ไหนนี่เนี่ยยายเจ็บยายกลัวมันเป็น
อ๋อแล้วทีนี้ไปคลินิกอยู่ไส
ชุกสมาน
แล้วไปจังได
จักรยาน
ปั่นจักรยานนี่บ่
จักรยาน
ซื้อยากิน
โอ้ไปซื้อยาบ่หรือว่าไปไปไปหา
ค่ะ ไป บ้านหมอโควิด ไปบ้านหมอโควิด กุสมานยายก็ไปของยายอย่างนี้แหละตลอดจ้ะ
อื ม
เอาจักรยานคันนี้ไปเลยบ่
ยาย
จ้า
ประจำเลยบ่ครับ
ประจำถามแบบก็เลยหูประจำ
โอ้
เห็นเมื่อนั้นบอกว่าจักรยานคันนี้มันโซ่ตกดูบ่แม่นบ่
นี่เด็กยายไปมั่งนี่ออกอันนี้มันเศร้าหัก
อ๋อไปมั่งตัวนี้ออกแล้วมันโซ่ตก
จ้ายายไปนี่ไงยายไปมั่งเดี๋ยวนี้
อ๋อ ตอนแรกมันมีกำบังโซ่มันอยู่เนาะ
จ้า
อืม
แล้วทีนี้ยายก็เอาขึ้นได้นะมันตกยายก็เอาขึ้นได้
อ
โอื
ม
้
ขี่จักรยานอ่ะ
คือจักรยานคู่ใจของคุณยาย
อืม
เนี่ยเห็นมาตาก็แย่งแต่นี่
เออเอาเอาแบ่งกันที
เออ
ไป
เมียคันเดียวเนาะ
อืม
เออจักรยานคันเดียวนี่แหละ
อืม
เออเอาเอายังพี่เออ
เออเออ
จะจะไปตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงแล้วยายก็ทำหมกไก่ไว้แล้วนั้น ตอนเที่ยงก่อน
ทำกับข้าวไว้บอก
ซื้อทำน่ะเนาะยายไปซื้อ
โอ้ยบอกว่าไม่ต้องทำ
ก็ยายก็อยากคือกัน
ไปไปเมื่อเฮาย่าเฮ็ดกับเขาวเลยเฮ้ยไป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 
บอกบอกยายนางไว้แล้วว่าเมื่อวานน่ะไม่ต้องทำกับข้าวไว้รอพวกผม
บ่
เจ้าเบิ้งกับข้าวพวกข่อยเตรียมมาเป็นสิบอย่างนะ
คอยก็อยากคือกันนะ
อ๋ออยาก
เออ
เอาอย่างนี้
อยากกินน้ำ
ไก่ที่ยายนางทำน่ะยายนางเก็บไว้กินในครอบครัวพวกผมมีกับข้าวหลายแล้ว
เผื่อตู้เย็นด้วยให้ยาย
บ่ให้กินน้ำกัน
อื
เคยกินตู้เย็นด้วย
ม
ยายให้กินน้ำกัน
ยายนางเก็บไว้กินเฮ็ด
อืม
อะไรเนาะเจีย
อันปิ้งเฮ็ดหยังเอาไว้กินโลดบ่บ่ต้องห่วงพวกผม
อืม
บ่จ้าบ่
พวกผมเนี่ยมีแนวกินอยู่แล้ว
อืม
เบิ้งเนี่ยมันเฉพาะของพวกผมเนี่ยมันกินบ่หมดเด้น่ะนะ
บ่เป็นหยังหล่ะกินน้ำกันหล่ะ
เออเดี๋ยวผมสิแบ่งให้ยายนางนำ
จ้า
เมื่อไปห้างไป
อืม
บ่เดี๋ยวเมื่อได้
<laughs> น้องปอน
บอกคอย
เมื่อเดี๋ยวเมื่อ
น้อยใจ
บอกเขาว่ามันสิลำบาก
<laughs>
เออ
ซื่อ
บ่
เกี้ยบายตัว
ไป
อืม
เออบ่แม่นนะยายก็อยาก
ยายก็สิไปอยู่แล้วไม่เป็นไรไปแล้ว
อ่า เดี๋ยวช่วงบ่ายสิไปช่วงบ่ายบอก
เอออ่ะ
เออที่สวยเบิ่ง
เดี๋ยวสิสิพาเดี๋ยวสิขี่รถไปส่ง
นี่เอาซาเล้งไปก็ได้
เออเดี๋ยว
ยายก่อนยายจะไปซื้อหมอโควิดนะ
อืมเดี๋ยวขี่เดี๋ยวขี่รถซาเล้งพาไปหาหมอก็ได้เนาะ
ซื้อยาเส้น เออ
อืม
จ้า
ช่วง
อืม
ตอนเที่ยงเที่ยง
บ่ายเนาะ
แม่นแม่น
จ้าเออ
ขี่ซาเล้ง
แม่น
แม่น
พาไปก็ได้เนาะ
แป๊บนึง
เออ
อืม
ข้าวเดียวก็ฮอดใครตัวจักรยานแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม
เออ
ไปด้วยนะ
อ่ะจากงั้นเดี๋ยวพาขี่ซาเล้งไปไป
เออ สวยๆก่อนนะ
ไปหาหมอ
โอ้
ไกลไหม
สิบถึงไหม
เกือบเส
สิบสิบห้าหรือเปล่า
เจ้ามันหมวกไผยายซักละยายก็ใส่
ประมาณสัก สิบสิบโลได้อยู่
เกือบเออ
อืม
ประมาณสิบกิโลกว่าๆได้อยู่ไปไปกุสุมาน
นอกไกลๆนึงบ่ได้ไกลได้เออ
ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
จ้า
อ๋อ
ก็ได้อยู่
ไกลอยู่
อ่ะคลินิก
สิไหนล่ะผู้หนึ่ง
อืม
คลินิกคลินิกเขาจะเปิดแล้วบ่อ่ะบ่ายโมง
หั่นน่ะไปไสล่ะ เนอะ ไปไสล่ะแฟนเจ้าไปไสล่ะ
คลินิกเหรอ
อืม
ไสล่ะแฟน
นอนนอนอยู่นู่นค่ะ
โอ้ยนอนอยู่พุ่นบ่
คลินิก
อืม
คลินิกหมอตุ๊กเปิดห้าโมงเย็น
เออยายบ่เห็นเนาะยายถามหาเออ
เหลือจะไปช่วงเย็น
ช่วงเย็นก็ไล่เฮ็ดงานก่อนบ่เป็นหยัง
แต่เย็นเรากลับนะ
เอาแล้ว มีเงินอยู่อันอันเมื่อวานเมื่อวานสองร้อยเมดยัง
ร้อยหนึ่ง เบิดแล้ว
เมดแล้ว
จ้า
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ร้อยหนึ่งนี่บ่
ไปยืมเขามาร้อยหนึ่ง
มีหมดซ้ำนี่บ่
จ้าบ่ได้ตัวนี่
ไม่ได้ถ้าเข้าคลินิกไม่ได้หรอกราคา
อ๋อ
เพราะว่า
เนี้ย
บ่แล้วเขาซื้อยาเอา
วันก่อนแกก็จกกระเป๋าให้เราดูด้วยไงเนาะ
อ่า
นั่นในกระเป๋า
เออเดี๋ยวมัน
แล้ว
ยายอยู่หั่น ยายไปยืมเจ๊หญิงมา
มันมันสิพออยู่บ่ร้อยหนึ่งนี่บัดนี้
พ่อละยาเส้น
อ๋อจะไปซื้อแค่ยา
ยาเส้นแล้วก็ปวดยาเจ็บปวดสำคัญนะ
อ๋อไม่ได้ไปคลินิกก็ไปซื้อยามันบ่นี่
ซื้อยา
จ้าซื้อยาบัตรหมอโควิด
อ๋อ
อืม
อ่ะ
ซื้อยานึกว่าไปคลินิก
ไปร้านยา
บ่คลินิกมันบ่พอแล้ว
ซื้อยาร้านยาแต่นาย
จะร้านยา
อืมอืมไปร้านยา
ถ้าไปคลินิกมันไม่พออยู่แล้วถ้าร้อยหนึ่งอ่ะ
เออมันไม่พออยู่แล้วยายต้องเอาไปซื้อเอายาแก้แก้เส้นนี่
มันไม่ไม่พอ
อืม
แบบยาแก้ปวดนิดหน่อยก็หายนะ
อืม
แกก็ทำได้นะ
อืม
เออแต่ว่ายายอยู่วันนี้
อืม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 
พี่บ่าวเอ้ยพี่เอก
อืม
หนูอยากลองใส่มากเลยแว่นตานะ
คะ ของพี่เหรอ
อ่ะก็
อะไร
ว่ามันจะเป็นแบบ
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราอาจจะพาไปซื้อไม่รู้ว่ากี่บาท
น้องปอนถึงขั้นอยากลองใส่นะครับเอฟซี
ยายาคลายเส้นบ่
คลายเส้น
เช็ดเช็ดทำความสะอาดก่อน
ยาแก้ปวดเส้นมันล็อกนี้นี่มันล็อกเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมมันจะออกเลยวันนี้มันจะยืดออก
เดี๋ยวจะติดเชื้อบ้ากับพี่
อ๋อ
<laughs>
อยู่
ฮุบฮุบฮุบเข้าแล้วมันล็อก
เออเออเออมันล็อกนี้มันล็อกตัวนี้มันจะไม่ออกนี่แบบนี้แบบนี้
อ๋อ อ๋อ
เหมือนมันเป็นกุ๊ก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 
เออมันเป็นกุ๊ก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 นิ้วล็อกนิ้วล็อกเออ
นิ้วนิ้วล็อกนิ้วล็อกมันจะก๊อกแกรกก๊อกแกรก อืม
ก็ยายก็นอนเบิ่งมันขึ้นมันปวดโอ้อยู่ไปบ่ได้เด้เป็นแห้งอะไรสิเหยียบหมา
อ
เนาะ
ื
เฮากับเพนเฮาคือกันนะ
ม
<laughs> เออมันจะเป็นหยังมาเฮ็ดจังได
อืมไปไปขันเข่าห่มเข่าห่มเข่าห่มกัน
อืมไปไป
จ้ะไป
ไปไปเข่าห่ม
ไป อันอันแนวกินน่ะบ่ต้องเฮ็ดไหนเจ้าเฮ็ดแต่ข้าวกินของเจ้ากับพ่อเด้อ
ยายเฮ็ด จ้า
อืม
เพราะว่าพวกผมมีแนวกินหลายแล้ว
จ้า
อ้าว
จงไว้ให้ยายกิน
จ้า
นะ
ไอ้ก้าวเท่ไหม้
โอ ตู้เตียง
ไอ้ก้าว
มาส่งให้ยานางบ่
ฮะ
แม่เหมาะกับบ้านยายนางเนาะเป็นตาลงเนาะโอ้ย
เออเออเดี๋ยวจะเอาเอาอยู่มาแทงห้อง
เอาลงมาเลยเอาลง
โอ้ยเอาลงมาเลย
เอา
<laughs> มาเลย
ล็อกที่นอน
แต่ว่า
อ่า
เออเส้นอย่างนี้ซ้ำ
ยังโมเมนงวดนี้ยังโมเมนงวดนี้ <laughs> โอ้น้องปอนสวยอ่ะ
เอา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  เฮ้ยน้องปอน
มันอยู่มันอยู่ที่แว่นด้วย
โอ้งามเนาะ
มันอยู่ที่แว่นด้วย
แว่นอย่างนี้
นี่เนาะงามเนาะ
ใส่แล้วส่วนใหญ่
มันอยู่ที่แว่นด้วย
ปากจะมีสี
ทำไมอ่ะ
เขาเตะปาก
<laughs>
ไม่นี่มันมีสีอยู่แล้ว
เหรอ
ทาลิปเอาก็มีสีอ่ะ
เหรอ
อืม
สลักกระสอบ
อ่ะก็
อืม
มาถึงเรา
ดูกวนๆดีนะ
ตกใจนะสิ
เอาสิแจบมาให้ให้ขอบไก่กัน
โอ้โอ้เอาเอาเห็นไกลขอไกล
ตาเอกมาใส่
อ่ะ
แจบ
ยืม
แจบ
เนาะ
แว่นตาพี่เอก
ยายกำลังขอบไก่
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราอาจจะพายานางไปซื้อยา
นี่เขาใส่แว่น
นี่จ้า
นะสิ
วันนี้นาง
นี่
เดี๋ยวซิ่งซาเล้งไป
ก็หยุดเนาะ
นี่ที่แจบ
ลางานยังลางานอยู่
นะครับพอปกติว่าไปจ่ายของไปจ่ายอะไรก็อยู่กุสุมานนั่นแหละเราก็ซิ่ง
เอาไก่มานอนจ้ะ
เพราะว่า
ซาเล้งไปตลอด
จ้า
ยายเนี่ย
ของ
แมวมันกินเมื่อคืน
นิ้วยังล็อกอยู่ก็เกิด
มันไปนอนทั่วที่แมวเนาะไม่แมวกินเนาะ
นี่ปอน แมวตัวใหญ่น่ะแมวอ่อนของยาย
ก็เวลา
โอ้
โอเคครับพี่น้องนะอย่าลืม
งานนะคะไปยืมมาร้อยหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อยา
นะคลิปไว้เท่านี้เนาะ
อืม
เพราะว่าคุณยายก็อืมนิ้ว
ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไป
ล็อกนะคะ
นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนางในเด้อ
กดติดตามช่องนายโพธิ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานเจ็บมือจะไปซื้อยาประสานพี่น้องจะปั่นจักรยานไปด้วยเนาะ
อย่าซอยผสมปูนเด้อมื้อนี้
นะครับซึ่ง <laughs> บ่ต้องเฮ็ดเวียกเด้อบ้านนี่พ่อละละมื้อนี้ฮั่น
เพราะว่า
ว่าได้อยู่ข้างนี้
เออ
ย่านแบบว่ามันมีผลกระทบนะครับ
ซ้ำเนาะยานมันซ้ำเนาะ
มันซ้ำ
บ่ล่ะ
กับ ที่เป็นอยู่นะครับอ่ะโอเคขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ครับ
อ่ะ เอฟซีนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่รับชมเช่นกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย